สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ RMC Free Net Channel นะครับวันนี้ก็หาข้อมูลในส่วนของความรู้คู่เน็ต VPN ต่อนะครับ ในส่วนของข้อมูล เน็ต VPN นั้นรายละเอียดจะอยู่ที่ ใต้คลิปนะครับโดยเฉพาะจุดคอมเมนต์และก็ในส่วนของความรู้นะครับวันนี้เกร็ดเล็กน้อยในส่วนของข่าวสารข้อมูลนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ อย่าทำเอาง่ายๆว่าอย่าหาอะไรนะครับโดยเฉพาะไข่นะครับ อะไรในความหมายตรงนี้ก็คือไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดหรือว่าไข่ต่างๆนะฮะเห็นไหมฮะ อย่าเอาไข่ใส่ไมโครเวฟไข่ระเบิดบิด เสียโฉมนะครับตรงนี้ก็ เครดิตของ ข่าวสารข้อมูลนั้นก็เป็นในส่วนของ เว็บอีจันนะครับท่านผู้ชม เป็นอุทาหรณ์นะครับของเด็กหอนะครับข่าวข่าวตรงนี้นะครับทำไข่ต้ม นะครับไมโครเวฟนะครับไข่ระเบิดแตกใส่หน้านะครับเจ้าตัวเผยว่าเชื่อ Google มากอาจผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกอย่างนั้นอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่า เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวได้นะครับ ซึ่งผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์เรื่องราวของตัวเองเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ หลังจากที่เธอนะครับเวฟไข่ต้มกิน ครับ แต่ไข่กลับระเบิดใส่เธอจนเป็นแผลตามร่างกายนะครับเวฟไข่ต้มนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีให้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ รายละเอียดต่างๆก็คือ เอาไข่ต้มนะครับเข้าไปเวฟนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนต่างๆในส่วนข้อมูลต่างๆท่านก็คงจะต้องเข้าไปเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในรายละเอียดนะตรงนี้นั้นนะครับได้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ไว้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นในส่วนความรู้ที่เราไม่อยากจะให้ ท่านผู้ชมนั้นได้พบตรงนี้นะครับวันนี้ RMC ก็คงจะนำความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมา เผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมพร้อมกับ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในจุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับเพื่อที่จะท่องอินเทอร์เน็ตกันต่อไป นะครับด้วย Http injector นะครับเซิร์ฟสามสิบวัน เซิร์ฟที่สองซึ่ง RMC จะ แจกยาวๆไปนะครับวันนี้ Ruankaew โมบาย Channel เก่าหรือว่า RMC Free Net Channel นะครับซึ่ง ก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับประโยชน์มากที่สุดวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ